ใหญ่จับลูกนะใหญ่
มางับเยอะนะ
ไม่เป็นไรครับ
พี่ขอบ้างสิ
อย่าดูลูกนะใหญ่
ไปขี่ม้าป่ะ ขี่ม้าไหม พี่เคยได้ป้อนเขาลูกป้อนเขาป้อนเขา จะให้จะให้อีกแล้วลูก ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่อยากจะไปไป ไม่อยากไปตายเลย โอเบ๊บ๊ายบายนะ
ตายนอนซ้อมตาย
เจอกันค่ะ
ซ้อมตายนอน